ครับสวัสดีคุณผู้ชมครับวันนี้ผมก็กลับมากรีดยางแล้วนะครับหลังจากที่พายุฝนได้เข้าเป็น เกือบสิบวันครับตกในสวนผมเนี่ยประมาณประมาณ อาทิตย์หนึ่งเลยครับ เจ็ดแปดวันเกินอาทิตย์หนึ่งแน่นอนเพราะว่าผม กรีดล่าสุดนี่เดือนไอเมื่อวันที่ยี่สิบสามนะวันนี้วันที่สามสิบแล้วนะครับ ก็ เจ็ดแปด วันแล้วก็ไม่ได้กรีดผมก็เลยไปหาลูกสาวนะครับ ก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมาที่สวนตัวเองก็มากรีดกรีดฝั่งนี้ผมกรีดตั้งแต่เช้าละ ก็เหลือแค่ สามสี่ แถวตรงนี้ครับเพราะว่าโซนฝั่งสวนส้มผมกรีดแต่เมื่อวานตอนเย็น นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมา พูดคุยกันหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานนะครับแล้วก็จะมาบอก อ่าการกรีดยางหลังจากที่เราหยุดไปหลายวันนะครับ มาดูกันว่าน้ำยางจะยังจะอยู่ไหมยังจะออกดีไหมเพราะว่าหยุดเป็นเกือบเกือบสิบวันเลย ก็วันนี้ก็จะมา พูดคุยกันนะครับแล้วก็มาบอกวิธีการกรีด ผมจะอ่าคลิปนี้ผมจะกรีดแบบจิก คือว่ากรีดบางๆมันมันไม่ออกแน่นอนนะครับ มันออกแต่ว่าออกน้อยเพราะว่า อ่าเราหยุดหลายวันแล้วมันได้น้ำฝนยางเขาจะ อ่ายังไงเขาเรียกว่าจะจะจะย้อนอ่ะจะดึงกลับนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีอยู่นะครับเดี๋ยวจะผมก็ทำให้ดู อันนี้ก็เป็นเทคนิคของผม อ่าพี่ๆหลายคน ที่กรีดยางเขาก็น่าจะทำเหมือนกันนะครับก็คือ จิกเนี่ยครับจิกตวัดออกมานี่ครับน้ำยางก็จะมีอยู่นะครับแต่ว่ามันมีไม่มากเราก็ต้องเบียดเข้าไปอีกนิดนึง เบียดแต่ยัง ยังไม่ถึงเปลือกด้านในมากนะครับ เพราะผม ผมจะไม่ผมจะไม่เบียดเยอะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำเลี้ยงจะออกเยอะนะครับ ผมจะพยายามไม่เบียดเยอะ นี่ครับ ถ้าเราไม่เบียดเยอะยางมันก็จะค่อยๆไหลนะครับนี่อันนี้ยางข้นนะครับดู นี่ครับ นี่ครับ เกาะมือ หนืดเลยครับ นี่ครับ ยางจะข้นมาก แต่ถ้าเราเบียดเยอะมันก็จะเข้าไปถึงน้ำเลี้ยงนะครับ มันก็จะทำให้ น้ำเลี้ยงออกมากออกมากับน้ำยางอ่าเดี๋ยวผม ในคลิปเมื่อกี้จะเห็นนี่ครับอันนี้คือถ้วย ที่ผมไม่ได้เก็บรอบที่แล้วเพราะว่ามันไม่เต็มนะเพราะว่าถ้วยนี้มันเต็มผมก็เก็บถ้วยที่เต็มก่อนอันนี้มันได้แค่สองมีด มีดหรือสองมีดนี่แหละครับผมก็เลยไม่เก็บเพราะมันนิ่มอยู่นะครับ ก็จะมีเป็นบางต้นเพราะบางต้นมันออกเยอะบางต้นก็ออกน้อยนะครับผมก็จะมีถ้วยสำรองเอาไว้ อย่างต้นต้นนู้นออกเยอะก็จะมีถ้วยสำรองนี่ครับต้นใหญ่ๆนะครับ เรามาดูกันต่อครับ ผม ไม่ได้ดึงขี้เส้นนะครับผมปกติผมก็กรีดแบบไม่ดึงขี้เส้นอยู่แล้วนี่ครับดูครับหยุดไปหลายวัน เชื้อราครับขึ้นเลยเข้าเลยครับนี่ครับดำๆนี่ครับ เราก็จะกรีดหนาๆนิดนึง หนาๆนี่ครับดูครับ หยุดไปเกือบเกือบสิบวันครับ มันไม่โฟกัสก็ขออภัยนะครับ มันใกล้ มันใกล้แล้วออกมาไกลมันก็เลยไม่โฟกัส นี่ครับ เดี๋ยวเรากรีดทุกวันเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันเราก็กรีดออกไปทุกทุกวันนะครับ มันก็ออกเรื่อยๆไอ้ตรงลาดำนะครับ นี่ครับยางข้นมันก็จะค่อยๆหยด มันจะไม่ไหลแบบ เป็นน้ำนะครับ เพราะผมไม่ได้เบียดเข้าถึงท่อน้ำยาง ไอ้ท่อน้ำเลี้ยง นี่ครับ หายไปแล้วนะตอนแรก พอฝนตกครับนี่ครับ กลายเป็นสีนี้อีกแล้วแต่ว่าไม่มีปัญหาเดี๋ยวเขาก็ อ่าหลุดร่อนไปคนเดียวเขา นี่ครับ ก็หยุดเป็นหลายวันไม่ได้ทำคลิปเลยหยุดเป็นอาทิตย์ คิดถึงคุณผู้ชมไม่มีคลิปจะลงนะครับ อ่า เดี๋ยวนะครับขอ โฆษณาอีกอีก อีกช่องหนึ่งคือผมทำสองช่องนะครับผมทำช่องเกษตรอ่าอาร์ตคนรักเกษตรนะครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็เป็น อาร์ต Hunter อ่า Hunter Channel นะครับ อาร์ต Hunter Channel ผมช่องนั้นจะเป็นช่องที่ผมหากินนะครับอย่าง อ่าดักกุ้งหาปูหาปลานะครับเพราะผม อย่างช่วงเช้าผมกรีดยางใช่ไหมตอนเย็นพอตอนเย็นผมกรีดยางช่วง อ่าห้าหกโมงเสร็จครับทุ่มสองทุ่มผมก็ไปดำยิงปลาหากับข้าวไว้ไว้กิน หากับข้าวให้กับคนที่บ้านนะครับก็ถ้า คนที่สนใจเรื่องการหากินการ วิธีการหากินต่างๆแบบพื้นบ้านนะครับก็สามารถเข้าไปดูที่ช่องผมได้อีกช่องหนึ่งนะครับอ่าช่องอาร์ตภาษาไทยนะครับ อาร์ต Hunter Hunter นี่เป็นภาษาอังกฤษนะครับอ่า H U N T E R นะครับแล้วก็ Channel C H A N N E L นะครับ Art Hunter Channel ก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับเพราะว่าผมทำสองช่องเลยตอนนี้ อ่าช่องนั้นตอนแรกผมหยุดไปไปหลายเดือนเพราะว่าน้ำมันขุ่นแล้วผมไม่มีเวลาเพราะผมต้องกรีดยางด้วยช่วงช่วงหน้าฝนก็เลยไม่มีเวลาได้ทำช่องนู้นแต่พอช่วงนี้มันเข้าหนาวน้ำเริ่มใสนะครับผมก็เลยมีโอกาสได้ทำบ้างนะครับผมก็เลยลงคลิปยิงปลา ส่วนมากจะเป็นช่องอ่าเป็นเป็นคลิปยิงปลานะครับส่วนมากเพราะว่า กลางวันผมก็ อย่างนั้นเดี๋ยวกรีดยางเสร็จผมก็ไปกินข้าวหยอดกลับมาหยอดกดมันก็ไม่มีเวลาทำอย่างอื่นนะ เข้าสวนส้มบ้างอะไรครับแต่ว่าเรื่องหากินก็เอาไว้เป็นตอนเย็น ใครที่ชื่นชอบการหาหาอยู่หากินแบบ ชาวบ้านก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับไปรับชมกันได้ให้กำลังใจกันได้ไปกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็สา ก็ขออนุญาตโฆษณานิดนึง นะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่ออีกสักต้นนึงครับเดี๋ยวผมต้องขอตัวกรีดให้เสร็จ หนาหน่อยนะครับ นี่ดู เห็นไหมครับ เชื้อราเนี่ยครับ นี่ดำๆนี่ ก็ เดี๋ยวเรากรีดไปมันก็จะออกเองนะครับ ไม่ต้องไปกังวลครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนไม่ได้ตกชุกแล้ว แต่ถ้า อ่ามันถ้าเรากลัวมันเข้าเยอะเราก็หา อ่าพวก ยา กันเชื้อรานะครับเอามาพ่นมาทาได้ ที่มันไม่ใช่ยาเร่งที่มันไม่ใช่ฮอร์โมนนะครับ ที่เป็นพวกยาโดยเฉพาะ มันจะมีขายอยู่ แต่ของผมนี่ผมจะใช้ สูตรพื้นบ้านที่ผมคิดเองนะครับผมตอนนี้ผมทำน้ำหมักอยู่ ผมก็ซุ่มทำน้ำหมัก ผมทำเป็นน้ำหมัก อ่าน้ำหมักส้มนะครับ เพราะผมมีสวนส้มนะ ผมก็ทำเป็นน้ำหมักผลไม้ ผมเอาส้ม ส้มที่ผมเหลือกินเหลือใช้นะ ส้มที่มัน อ่าแมลงวันทองต่อยแล้วเลยครับที่มันเน่าที่มันขายไม่ได้ ผมก็เอามาทำน้ำหมัก แต่ถ้าใครที่อยากจะดูคลิปทำน้ำหมักเดี๋ยวผมจะ อ่าว่างๆเดี๋ยววันพักยางเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ยัง ผมกำลังหมักได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง วันนั้นผมกะจะทำคลิปแล้วแต่ว่าแต่ว่ายัง ไม่ดีกว่าเดี๋ยวผมขอทำทำแล้วลองลองใช้ดูก่อนว่ามันโอเคไหม ถ้ามันโอเคผมก็จะมารีวิวมาทำให้ดู ว่ามันมีสูตรอะไรบ้างนะเผื่อทุกคนสนใจเอาไปทำ ครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับเพราะว่ามาพูดคุยกันหลังจากที่ไม่ได้ไม่เจอกันนาน ก็แอบแฝงไปด้วยสาระนิดนึงแล้วก็มีการโฆษณาอีกช่องหนึ่งนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ ถ้าชอบก็ช่วยกันไลค์กดแชร์กดอ่า subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมต้องขอตัวกรีดให้เสร็จก่อนเหลืออีกสี่แถว แล้วผมจะหยอดกดต่อ สวัสดีครับ